สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สอง ไม่ใช่หนูจะพูดอะไรฟัง พอนั่งนู่น มาเรื่อง มาเดียว
ไปไปมาแล้วนู่นไปไกลนครสวรรค์ มาเล่นใหม่ แยกย้ายแยกย้าย
ปากเขียวไว้น่ะ ขึ้นได้แล้ว เอาพ่อมาเอาพ่อมาเหมือนเด็กเลย
แป๊บนึงเราจะบอกอะไรฟัง
จริงปะเนี่ย
อะไร
อะไรอะเปิ้ล
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาอีกแล้วไอ้ต้นมึงเอาเดี๋ยว
ไอ้ต้นมันไม่ใช่เรื่องนี้ต้นเป็นคนบอกหนูก่อน
เรื่องอะไรวะ ไม่รู้
ไปดึงไปดึงทุกคนมานี่มานี่มานี่
ทุกคนมานี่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 
อะไร
เร็วเร็ว
ไม่แก
ไม่แกล้งไม่แกล้งแม่
ไม่แกล้งแม่ แม่หนูจะป้องกันแม่เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนั้นเป็นก๊อกน้
ตีหัวรู้อะไรรู้ไม่เอาโคเปิดเพลง
ำเราไม่เอาลำโพง เราไม่เอาลำโพงมาเปิดเพลง
เอาพี่นนท์ทำ
ไปแล้วแม่มองแล้วแม่มองแล้วแม่มองแล้วไปดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ